สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูก้อยในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูก้อยจะพาเด็กๆไปทบทวนบทเรียน เรื่องความหลากหลายของพืชค่ะ
พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เมื่อพูดถึงสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าสามารถใช้ลักษณะความเหมือน หรือความต่างของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์ในการจำแนก ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ ในคลิปนี้นะคะ ครูมาสอนเรื่องความหลากหลายของพืช เพราะเนื่องจากพืชรอบตัวเรามีหลายชนิดเมื่อใช้เกณฑ์ในการมีดอกสามารถจัดกลุ่มพืชได้สองกลุ่มใหญ่ได้แก่ พืชดอก และพืชไม่มีดอก พืชดอกนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ ราก ลำต้น ใบ และดอกค่ะ พืชมีดอกนะคะจะมองเห็นดอกได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างพืชในกลุ่มนี้เช่น กุหลาบ มะลิ ดาวเรือง ต่อมานะคะเป็นพืชไม่มีดอกค่ะ พืชไม่มีดอกจะไม่มีดอกเลยตลอดการดำรงชีวิต แม้ว่าจะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็ตาม ส่วนใหญ่นะคะจะสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ค่ะ ซึ่งสปอร์นะคะจะอยู่บริเวณใต้ใบค่ะ เมื่อแก่เต็มที่อับสปอร์จะแตกออกและปลิวไปตามลม เมื่อตกในที่ที่เหมาะสมแล้วก็จะออกเป็นต้นใหม่ มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ ราก ลำต้น และใบ ตัวอย่างพืชในกลุ่มนี้นะคะ เช่น ปรง มอส เฟิร์น นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าพืชแบ่งออกเป็นพืชดอกกับพืชไม่มีดอก แต่โดยส่วนใหญ่ค่ะ พืชที่พบอยู่ในท้องถิ่นเป็นพืชดอก และเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา จึงสามารถจัดกลุ่มพืชดอกออกได้เป็นสองประเภท นั่นก็คือ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว และพืชใบเลี้ยงคู่ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมีลักษณะที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีกลีบดอกจำนวนสามหรือทวีคูณของสาม สอง ลำต้นเป็นข้อปล้องชัดเจน สาม ใบเรียวแคบเส้นใบขนาน สี่ ในระยะที่งอกออกจากเมล็ดจะมีใบเลี้ยงเพียงแค่หนึ่งใบ และ ห้า มีระบบรากฝอยค่ะ ตัวอย่างพืชเช่น หญ้า ตะไคร้ มะพร้าว ต่อมาเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ มีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะ กลีบดอกมีจำนวน สี่ถึงห้า หรือทวีคูณของ สี่ถึงห้า เมื่องอกออกจากเมล็ดนะคะ จะมีใบเลี้ยงสองใบค่ะ ใบกว้าง เส้นใบเป็นร่างแห ลำต้นนะคะจะมองเห็นเป็นข้อปล้องได้ไม่ชัดเจน ระบบรากเป็นระบบรากแก้ว ตัวอย่างพืชในกลุ่มนี้เช่น มะเขือ มะม่วง มะนาว เป็นต้นค่ะ จบบทเรียนแล้วนักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนเมื่อมีเวลาว่างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ